นี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ร้าน Korikori Cafe
เอออันนี้เจ๊กินอะไร
หาร้าน อืมอะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรกะละกะละ
คอกาลาโต้
กะละโต
โตโต้นี่แหละ
คุณระดากินอะไรคะ
something อ่ะ something
คาปูชิโน่
คาปูชิ เนี่ยค่ะร้านน่ารักมากนะ
น่ารักมากค่ะน้อง
ร้านน่ารักมาก
น้องก็น่ารักค่ะ
น้อง น้องก็น่ารักนะคะ อันนี้คือมุมมุมถ่ายรูปดีมากนะ
บาร์เทนเดอร์น่ารัก
บาริสต้าค่ะ
เออ ไม่ใช่บาร์เทนเดอร์ บาริสต้ามีขนมเค้กด้วยนะ มีขนมเค้กด้วย
บาริสต้าก็น่ารัก
มีขนมเค้ก มีขนมเค้กไปไปกลับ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 ไปทำงานทำงาน มีขนมเค้ก มีขนมเค้กอาเจ๊แนะนำสิ เจ๊เจ๊แนะนำ
ค่ะก็จะมีบราวนี่นะคะ บราวนี่ชิ้นใหญ่มากพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนขาแดนไม่รู้เป็นไง กินแล้วเต้น
อ๋อกินแล้วเต้นบ่
หรือคนทำเป็นขาแดนก็ไม่ทราบได้ อ๋อ แล้วมันขาแดนตรงไหนอ่ะ
มันจะดึงดึงค่ะ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
เป็นแบบ EDM หรือว่าหมอลำซิ่ง อ๋อเป็นต่างชาติ
โอ้
อุ้ยนี่มะพร้าวนะกินไม่ใช่ครีมเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรขนมปังครีม
ขนมปังครีมฮอกไกโดมะพร้าวพะนะ ขนมปังครีมฮอกไกโดรัดดาความรัดดาครับ ความรัดดา
ความรัดดาค่ะมะพร้าวน่ากินจังเลย
ความรัดดามะพร้าวน่ากินจังเลยนะคะ
โอ้คนไม่ได้ปอกเป็นหน่วยกลมๆมีไอศครีมไอศครีมเป็น homemade ไหมคะ
แนะนำแนะนำนี่มีอุโมงค์ด้วย มีที่อ่านหนังสือด้วยดีดี
อ๋อไม่
มีที่อ่านหนังสือด้วย
ไม่ อ๋อสั่งเขามานะคะไอศครีม แต่น้องเขาชิมแล้วว่าอร่อยน้องดูเมนูเขา
เออ
อ่า
อ่า
นี่นี่น่ารักมากนะคะเม
เออน่ารัก น่ารัก
เมนู
เออ โคลี่โคลี่คือแมวเนาะ
กระรอกนะคะ ไม่ใช่แมว
กระรอกค่ะปีม
คารอกคารอก no
กระรอก
เออกระรอก
แมว no cat
แมวปะนะ
เสียหายหมดเลยแมว
ลองมาชิมนะคะ อันนี้เป็นกาแฟน้องบอกว่าเป็นบราซิล
กาลาโต้
บราซิล
อ่ากาแฟบราซิล
ใช่ไหมกาแฟบราซิล อือฮึ
ชื่อจริง ๆ มันชื่ออะไรนะ
เอสเปรสโซ่เจกาโต้
เอสเปรสโซ่เชคาลาโต
เอสเปรสโซเชคาราโต เย้โอเคเนาะ
ดูปากดูปากสีนะคะ
ดูปากสีเอาสีพูดใหม่สิ
shake เอสเปรสโซ่
เชค
กาลาโต
เอสเปรสโซเชคาราโต
Shake espresso gelato.
เออ โอ เค
It's a good taste.
เย้
Yeah, yeah, yeah.
มันเป็นยังไงชิมปุ๊บ
Bye.
<laughs> บายบาย
คิดว่ากินแล้วค่ะ